สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูกล้วยไม้นะคะขอบอกว่า กล้วยไม้ที่เนี่ย สามารถที่จะขึ้นได้ในที่แบบนี้นะคะ แบบนี้เขาก็อยู่ได้ค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ อยู่กับดินเลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นดินที่ ปลูกต้นทับทิมไว้นะคะแล้วก็ กอกล้วยไม้เนี่ยกระเด็นมาอยู่ตรงนี้นะคะแรกๆก็เหมือนว่าจะเอามาทิ้งอะค่ะแต่ว่าเขากลับงามขึ้นมานะคะ นี่แปลกมากๆเลยและนี่นะคะก็เป็นกล้วยไม้ที่ ถูกทิ้งวางลงไปนะคะก็อันนี้ก็อยู่กับดินเหมือนกันเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะ เห็นปะ จริงๆแล้วเป็น อะไรที่ เกิดขึ้นง่ายนะคะก็คือเขาถ้าไม่ให้เจอแค่ว่าอย่าให้มีเชื้อราแค่นั้นแหละเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ในทุกพื้นที่เลยค่ะตรงนี้นะคะแทบจะอยู่บนดินเลยค่ะก็ยังออกดอกให้เราเห็นกันแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยร้อนทั้งวันเลยค่ะ เห็นปะ เป็นกล้วยไม้หวายธรรมดานะคะจริงๆแล้วเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดลองนะเอากล้วยไม้หวายธรรมดาเนี่ยไปปลูกลงดินดูบ้างนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเราเห็นที่นี่นะคะแล้ว เนี่ยค่ะ เขาสามารถที่จะอยู่ได้แล้วรากเขาเนี่ยก็ลงดินด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทดลองทำมั่งก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วว่า น่าจะเป็นไปได้นะคะอย่างเนี่ยต้นนี้มัน สุดๆเลยค่ะเพราะว่ารากเขาเนี่ยลงดินเลยนะคะ เห็นไหม แถมยังงามด้วยนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือรากเขาลงดินไปเลยค่ะดึงไม่ขึ้นนะคะจับขยับก็ไม่ขยับด้วย เนี่ยค่ะ เกาะลงดินไปเลย ซึ่งเราคิดว่ากล้วยไม้หวายเนี่ยน่าจะปลูกโดยใช้ดินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่าค่ะขนาดแบบนี้ยังได้นะคะท่านผู้ชมก็ลองลองไปทดลองกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ